พื้นฐานของ EA หรือ Expert Advisor ก็คือมันเป็นโปรแกรมที่ช่วยเทรดอัตโนมัติตามกฎที่เรากำหนดไว้ครับ เช่น เปิดปิดออเดอร์ ดูสัญญาณทางเทคนิคต่างๆ ได้โดยไม่ต้องเฝ้ากราฟ ซึ่งเราจะเซตค่าหรือเขียนโค้ดให้มันทำงานตามเงื่อนไขที่ต้องการได้เลยครับ EA แต่ละตัวจะมีรูปแบบการทำงานไม่เหมือนกัน เช่น บางตัวเน้นเทรดตามเทรนด์ บางตัวใช้ grid หรือ Martingale การเลือกใช้ก็ต้องดูให้เหมาะสมกับสไตล์การเทรดและความเสี่ยงที่รับได้ นอกจากนี้การทดสอบย้อนหลังหรือ backtest ก็สำคัญมาก เพื่อดูว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไรครับ วิธีการใช้งาน EA เริ่มจากการติดตั้งลงในแพลตฟอร์มเทรดก่อน เช่น MT4 หรือ MT5 แล้วเราก็ลาก EA ไปวางบนกราฟที่ต้องการ จากนั้นก็ตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ตามความเหมาะสม เช่น เลือกขนาดล็อต จุดเข้าซื้อขาย หรือกำหนด stop loss take profit ให้เรียบร้อย พอเสร็จเสร็จก็กดให้มันทำงานได้เลยครับ การเลือก EA ให้เหมาะสมต้องดูหลายปัจจัยครับ อย่างแรกคือสไตล์การเทรดของเรา เช่น เราชอบเทรดสั้นหรือเทรดยาว ความเสี่ยงที่รับได้ และเงื่อนไขในตลาดที่ EA นั้นถนัด อย่างถ้าเป็น EA แนว breakout ก็เหมาะกับตลาดที่มีการเคลื่อนไหวแรง ส่วน EA ที่ใช้ grid อาจจะเหมาะกับตลาดที่แกว่งในกรอบครับ อีกจุดสำคัญคือต้องทดสอบและดูรีวิวจากผู้ใช้เพื่อประกอบการตัดสินใจด้วย ความเสี่ยงของ EA หลักๆ คือมันทำงานตามเงื่อนไขที่กำหนดเสมอ บางทีถ้าตลาดเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด หรือมีความผันผวนสูงทำให้เกิดการขาดทุนได้ ข้อจำกัดคือ EA บางตัวอาจไม่เหมาะกับทุกสภาวะตลาด เช่นช่วงตลาด sideway หรือช่วงข่าวแรงๆ อีกทั้งการตั้งค่าพารามิเตอร์ก็สำคัญมาก ถ้าไม่เหมาะสม ส่งผลต่อผลลัพธ์ได้ครับ
แล้วเราสามารถดูผลลัพธ์และวิเคราะห์ประสิทธิภาพของ EA ได้ยังไง
การดูผลลัพธ์ของ EA สามารถทำได้ด้วยการทดสอบย้อนหลังหรือ backtest ครับ ซึ่งเราจะรันข้อมูลในอดีต เพื่อดูว่าถ้าใช้ EA ตัวนี้จะมีผลลัพธ์อย่างไรบ้าง และอีกวิธีคือการ forward test หรือรันบนบัญชี demo หรือบัญชีจริงแบบจำนวนน้อยๆก่อน เพื่อตรวจสอบว่า EA ทำงานได้ตามที่คาดหวัง อีกทั้งเรายังดูสถิติอย่าง drawdown win rate และ profit factor เพื่อประเมินประสิทธิภาพโดยรวมได้ครับ
แล้วเราดูจากพอร์ตของ Investor เลยได้ไหม
ได้เลยครับ เช่นถ้าคุณมีบัญชีจริงที่ใช้ EA อยู่แล้ว การดูผลลัพธ์ผ่านพอร์ตหรือแพลตฟอร์มอย่าง MyFXBook ก็เป็นวิธีที่ดีมาก เพราะเราจะเห็นข้อมูลแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นกำไร ขาดทุน เปอร์เซ็นต์ drawdown หรือรายละเอียดอื่นๆ ซึ่งช่วยให้เราประเมินประสิทธิภาพของ EA ได้แบบละเอียดเลยครับ
แล้วก็ปัญหาของ EA ที่เราพบบ่อยๆมันมีอะไรบ้าง
ปัญหาที่เจอบ่อยกับ EA ก็เช่นการ overfitting ครับ คือมันอาจจะทำงานได้ดีเฉพาะกับข้อมูลย้อนหลังที่ใช้ test แต่พอเจอสภาวะตลาดจริงกลับไม่ work อีกอย่างคือ EA อาจไม่เข้ากับทุกตลาด เช่นช่วงข่าวแรงๆ หรือช่วง sideway นานๆ อีกปัญหาหนึ่งคือการตั้งค่าพารามิเตอร์ ถ้าไม่เหมาะสมก็อาจทำให้ขาดทุนได้ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือเซิร์ฟเวอร์ ถ้าหลุดก็อาจมีปัญหาการส่งคำสั่งได้ครับ
เกี่ยวกับพวกRAM CPU แล้วก็พวก VPS อธิบายมาหน่อย
โอเคครับ RAM กับ CPU เป็นฮาร์ดแวร์หลักที่มีผลต่อการรัน EA ถ้า RAM และ CPU สูง ก็จะช่วยให้การประมวลผลลื่น และทำงานได้หลาย EA พร้อมกัน ส่วน VPS หรือ Virtual Private Server ก็คือเซิร์ฟเวอร์เสมือนที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ให้ EA รันได้ต่อเนื่องแม้ปิดคอมที่บ้าน มันช่วยลดปัญหาเน็ตหลุดไฟดับแล้วก็เหมาะมากสำหรับการเทรดอัตโนมัติครับ
ไหนพูดสโลแกน Money Machine สิแล้วความเสี่ยง
ถ้าเป็นแนวคิดของ Money Machine ที่ใช้ EA หรือระบบเทรดอัตโนมัติ ความเสี่ยงที่ต้องระวังก็มีหลายจุดครับ เช่น การตั้งค่าที่ไม่เหมาะสม อาจทำให้ดรอดาวสูงหรือขาดทุนหนัก อีกอย่างคือ EA ไม่ได้การันตีกำไรในทุกสภาวะตลาด การกระจายความเสี่ยงด้วยการใช้หลายพอร์ต หรือการมีแผนรับมือถ้าตลาดไม่เป็นไปตามคาดก็สำคัญครับ รวมถึงการติดตามผลลัพธ์และปรับปรุงกลยุทธ์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายการลงทุนครับ
Money Machine ให้การเทรดง่ายกว่าเดิม มีเวลาใช้ชีวิต การลงทุนมีความเสี่ยง ผลงานในอดีตไม่สามารถการันตีอนาคตได้ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้กดไลค์ กดแชร์ และติดตามทุกช่องทางไว้เลยนะคะ